สวัสดีค่ะ คุณครูนักเรียนแล้วก็ท่านผู้ปกครองด้วยนะคะ วันนี้เราพบกันในวันพุธ วันที่เท่าไหร่คะ รู้สึกตอบไม่ค่อยมั่นใจเลยเนอะ วันที่สาม อะไรคะ ธันวาคม เมื่อวานไม่ได้ออกอากาศหน่อยเดียวเลยลืมเหรอ นะเมื่อวานเราทำกิจกรรมอะไรคะลูก วันพ่อในภาคบ่ายนะคะ ก็เลยไม่ได้มาเรียนในห้องออกอากาศอ่ะยังอยู่ในสัปดาห์วัน วันพ่อแห่งชาติ นั่งตัวตรง คุณครูบอกแล้วว่าเราจะทำดีทุกๆวัน ถูกไหมคะ ไม่ใช่ทำดีเฉพาะสัปดาห์วันพ่อแห่งชาติเท่านั้น นักเรียนต้องทำดีกับคุณพ่อ ทำไมคะ ทุกวัน ถูกไหม ถูกนะคะลูก ขอให้ตั้งใจเรียนนะคะ วันนี้ วันนี้ ก็ให้ตัวแทนห้องสี่ทับสองคือเด็กหญิงกฤษพัฒน์ นะคะกฤษพัฒน์แป้นพัฒน์ เป็นตัวแทนของห้องสี่ทับสอง มากล่าวความรู้สึก นะคะ เพราะเราเป็นโรงเรียนของพระองค์ท่านใช่ไหม ใช่ มากล่าวความรู้สึกว่า หนูประทับใจอะไรในตัวของพระองค์ท่าน นะคะ เชิญค่ะ ปรบมือให้เพื่อนค่ะลูก มาเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวคุณครูยืนอยู่ตรงนี้ข้างๆ เขามีภาพด้วยนะคะถือไมค์ค่ะลูก อ่า เดี๋ยวให้พี่เขาปรับแสงให้นิดนึง มีภาพด้วยนะคะ นี่คือภาพที่ เด็กหญิงกฤษพัฒน์ประทับใจนะคะ เขาประทับใจ มาภาพที่นี้ กดเด็กหญิงกฤษพัฒน์ประทับใจภาพนี้ และเขาประทับใจอะไรในตัวของพระองค์ท่าน ขอทุกคนตั้งใจฟัง นะคะ และ เขาก็เขียนออกมาได้ดีมากได้ดีได้ดีได้ดีจริงๆนะคะ อ่ะ ให้จึงให้เจ้าของอ่านเอง ตั้งใจฟังนะคะทั้งต้นทางและปลายทางนะคะ เชิญค่ะมาใกล้ๆ
สิ่งที่ประทับใจของฉัน ในหลวงมีพระราชประสงค์ให้สถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ผลิตรายการเพื่อการศึกษา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทาน ชื่อรายการว่า ศึกษาทัศน์ โดยมีพระราชประสงค์ ให้สถานีดำเนินรายการในรูปแบบของการพานักเรียนไปศึกษาเรียนรู้นอกห้องเรียน เรียนรู้เรื่องราวต่างๆ จากของจริง สถานที่จริง ทำให้ฉันและบุค
บุคคล
บุคคลอื่นๆ มีความรู้มากขึ้น
ปรบมือให้เด็กหญิงกฎชพัฒน์ค่ะเห็นไหมคะอืม นี่คือภาพประทับใจและสิ่งที่เขาประทับใจเห็นไหมคือรายการอะไรคะลูกศึกษาทัศน์นักเรียนดูไหม ดูหรือเปล่าคะ อ่าสถานีจะถ่ายทอดให้ดูตอนพักกลางวันใช่ไหมคะลูกอ่าซึ่งนักเรียนสามารถดูได้มีประโยชน์ไหมคะ มีประโยชน์นะคะมีประโยชน์นะคะอ่าเชิญค่ะ มีประโยชน์เหมือนเมื่อเช้าที่คุณครูถามแล้วห้องสี่ทับสามตอบได้ถ้านักเรียนไม่ดูเนี่ย นักเรียนจะตอบคุณครูได้ไหม ไม่ได้คุณครูบอกแล้วว่านักเรียนต้อง ศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมจากที่คุณครูให้ เหมือนอย่างวันนั้นครูให้ไปสองข้อ ห้องนี้มี สุภนันท์กับอนุมาใช่ไหมคะที่ทำส่งเห็นไหมเนี่ยคุณครูให้สิบเต็มสองคน กับแค่เอากันนิกาที่ทำส่งให้สิบเต็ม เพราะว่าสนใจ นะคะคุณครูพูดไว้แล้วนะคะว่าพอนักเรียนเรียนสูงขึ้น อาจารย์อ่ะ เขาจะเข้ามาพูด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 พอพูดจบ ก็จะให้เฉพาะหัวข้อเท่านั้น ให้นักเรียนไปศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองถ้านักเรียนไม่ยอมไปศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองนักเรียนจะมีงานส่งอาจารย์ท่านไหม ไม่มีเหมือนกับคุณครูนี่แหละ นะคุณครูบอกแต่นักเรียนจะจำไหม ไม่จำสองคนนั้นทำว่าเดี๋ยวข้อสอบออกมาจำได้ไหมลูกได้ตอบได้สบายมากเลย ใช่ไหมคนที่ไม่ทำจะรู้ไหม ไม่รู้แค่คุณครูพูดให้ฟังไม่รู้เหมือนคำขวัญวันเด็ก ที่ห้องสี่ทับสามตอบได้คุณครูมอบรางวัลให้เขาไปแล้วและให้คะแนนด้วยสิบคะแนน ให้จริงเลยนะคะให้สิบคะแนนให้รางวัลไปแล้วเมื่อเช้านี้ ไหนลองพูดสิว่าอะไร คำขวัญวันเด็ก ท่านนายกให้ว่ายังไงเมื่อเช้าคุณครูพูดแล้วตรงหน้าเสาธง อืมอ่ะลองดูสิเนี่ยตั้งใจฟังกันหรือเปล่า สาม เห็นไหมคุณครูพูดแล้วหน้าเสาธงเพื่อนก็พูดแล้วด้วย ทราบไหม ไม่ได้ตั้งใจฟังอ่ะเห็นไหมเนี่ยไม่ตั้งใจฟังนักเรียนหญิง นักเรียนชาย อ่ะมา ผิดแล้วเดี๋ยวคุณครูจะบอก ปรบมือให้หัวหน้าห้องค่ะที่กล้าหาญชาญชัย
ใฝ่หาความรู้ มุ่งสู่คุณธรรม นำสู่อนาคต
ไม่ใช่ลูก ความรู้คู่คุณธรรมนำสู่
อนาคต
เออ พูดพร้อมกัน ความรู้ คู่
คุณธรรม
นำ
สู่
นำสู่ นำสู่อนาคตอีกครั้ง ความรู้ คู่
คุณ
คุณธรรมนำสู่
นำสู่อนาคต
อีกครั้งครูไม่พูดตอนนี้พูดเองพร้อมกัน
ความรู้ คุณธรรม นำสู่อนาคต
อ่าปรบมือให้ตัวเองจำใส่ใจไว้นะคะอืมเพราะใกล้จะถึงแล้วใช่ไหมเดือนมกราคมนี้ใช่ไหมคะเสาร์ที่ เสาร์ที่ สองมกราคมเพิ่งเป็นวันเด็กเอาเด็กใหญ่ที่สุดนะนำไปด้วยเห็นไหมมีความรู้อย่างเดียวไม่ได้ต้อง มี มี คุณธรรมด้วยเห็นไหมมีความรู้แต่เห็นแก่ตัวอย่างนี้เรียกมีคุณธรรมไหม ไม่มีมีความรู้ต้องมีคุณธรรมรู้จักเห็นใจผู้อื่นรู้จักให้อภัยผู้อื่นนั่นรู้จักสอนเพื่อนรู้จักแบ่งปันนะคะฝากไว้นะวันนี้ขึ้นเรื่องใหม่พิโรธจากฟ้าดินที่มาเลยค่ะ สอนเรื่องนี้ทีไรฝนตกทุกทีเลยเนาะฝนมามืดเลยนะ เนี่ยอ่ะแรงพิโรธจากฟ้าดิน นะเรื่องนี้นะคะ เขียนวันที่แล้วใช่ไหมคะเขียนคำสั่งค่ะอ้าวเขียนคำสั่งครับเขียนคำสั่งค่ะ จงเขียนคำจากคำอ่าน เขียนคำสั่งค่ะลูก จงเขียนคำจากคำอ่าน พักดีวัฒน์คุณครูให้ทำอะไรครับ แล้วเขียนได้ยังอะครับ คุณครูให้เขียนอะไรอะ อืม มานั่งข้างหน้าดีกว่าไหม เนี่ยนั่งข้างอะไรนะภาสกรเนี่ย นั่งไกลคุณครูเกิน อ่านคำสั่งพร้อมกัน อ่ามอนแสดงต่อไปนี้ที่คุณครูจะขึ้นให้เป็น เป็นคำอ่านหรือว่าเสียงอ่านนั่นเองทำอะไรอะลูก พร้อมหรือยัง ยังไม่ต้องเขียนนะคะยังไม่ต้องเขียนแต่จะให้อ่านก่อนนะคะช่วยเพื่อนด้วยเราเก่งคนเดียวไม่ได้เราต้องเอาทำไมคะ เอาเพื่อนของเราไปด้วยเมื่อเพื่อนช่วยแล้วคุณกัญชัย คุณภาสกร คุณพานุพันธ์ คุณภัควัฒน์พิชัยนรงค์ คุณภักดิวัฒน์ คุณณัฐพัฒน์ คุณเวฟ พีรพลต้องช่วยตัวเอง นะคะต้องช่วยด้วยนะคะช่วยตัวเองโดยการอ่านตามเพื่อนนะคะให้ตั้งใจนะคะ หนึ่งอ่านว่า สองอ่านว่า สามอ่านว่า สี่อ่านว่า ห้าอ่านว่า อีกครั้งข้อหนึ่งอ่านว่า คำที่สองอ่านว่า สามอ่านว่า สี่อ่านว่า ห้าอ่านว่า ยากไหม อ่าที่คุณครูขึ้นให้นี้คือ คำอ่านหรือว่า เสียงอ่านเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้ ขีดขีดเล็ก